สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้องยอมรับว่าปัจจัยที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมในยุคปัจจุบันก็คือพลังงานค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตยุคใหม่เลยทีเดียวนะคะ แต่ประเทศไทยของเราไม่ได้มีแหล่งพลังงานที่เพียงพอทำให้ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศเป็นมูลค่านับพันล้านบาทเลยล่ะค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักวิจัยที่ชี้ทางออกทางด้านพลังงานให้กับประเทศของเรา ด้วยการต่อยอดจากของเสียอย่างมูลสุกรนะคะ จะเป็นงานวิจัยที่น่าสนใจอย่างไร ต้องติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ
รู้จักค่ะ
ครับ
เคยได้ยินแต่ไม่ไม่ได้ไม่เข้าใจมากเท่าไหร่ไม่รู้ว่าคืออะไรครับได้ยินผ่านๆ
รู้น่าจะรู้ครับ
ก็รู้จักนิดเดียวค่ะ
ที่ใช้เป็นพลังงานทดแทนพวกนี้ป่ะครับ
ไบโอก๊าซก็ ใช้พวกมูลสัตว์หรือว่าของจากธรรมชาติมาหมักให้มันได้ก๊าซ ชีวภาพขึ้นมา น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อาจจะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช่ไหม น่าจะประมาณนั้นครับผม
เป็นเกี่ยวกับพวกแก๊สแก๊สชีวภาพแล้วก็เช่นพวก แก๊สที่ทำจาก การหมักของมูลสัตว์นะครับ
ค่ะ
สามารถใช้ทดแทนให้ให้แบบเป็นเชื้อเพลิงในการ ต้มใช้ประกอบอาหารได้แทน แทนแก๊สหุงต้ม
ค่ะ
ก็เท่าที่รู้ก็เป็นก๊าซชีวภาพน่าจะได้มาจากพวกซากอินทรีย์อะไรพวกนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช้ทำประโยชน์ได้
ซี บี จี ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จักครับ
ซี บี จี
ไม่เคยได้ยินครับ
<laughs> ไม่เคยได้ยินอ่ะมันคืออะไรคะนะ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพฤกษ์ อักกะรังสีนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะก่อนอื่นอยากจะให้อาจารย์แนะนำตัวเองสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับพฤกษ์ อักกะรังสีครับ จริงๆก็เป็นคนกรุงเทพนะครับ แล้วก็มาอยู่เชียงใหม่ได้ร่วมๆสิบปีแล้วนะครับ ได้มารับใช้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้เองก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ค่ะในคำถามแรกเนี่ยอยากจะให้อาจารย์เล่าถึงจุดเริ่มต้นของการพัฒนาพลังงานจากมูลสุกรนะคะเป็นมาเป็นไปยังไงคะ
ครับ เอ่อโดยปกติคนก็จะมักจะไม่เชื่อนะครับ มาฟังแรกๆเราก็ก็จะงงๆนะฮะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมูลสุกรเองเนี่ยจริงๆมันเป็นสารอินทรีย์ชนิดหนึ่งก็คือหรือเรียกว่าชีวมวล
ค่ะ
สิ่งที่มันเกิดจากสิ่งมีชีวิตซากพืชซากสัตว์ ของเสียทั้งหลายที่เกิดจากจากสิ่งมีชีวิต หรือพูดง่ายๆว่าของอะไรก็ตามที่เราทิ้งไว้แล้วมันเน่ามันเสียได้
อืมค่ะ
นะครับไอกระบวนการการเน่าเสียเนี่ยแหละก็เป็นเป็นการทำงานทางจุลชีววิทยานะครับ ก็คือแบคทีเรียช่วยกันทำงานช่วยกันย่อยสลายเป็นกระบวนการทางธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ในกระบวนการนี้เองเนี่ยมันมีกระบวนการอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่เรียกว่ากระบวนการหมักย่อยแบบไร้อากาศ ซึ่งมันก็มีแบคทีเรียอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่มันจะจะย่อยสารอินทรีย์โดยไม่ใช้อากาศโดยปราศจากออกซิเจน พอปราศจากออกซิเจนแทนที่เขาจะผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เหมือนปกติแล้วทุกอย่างก็ย่อยสลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เขาผลิตก๊าซที่เรียกว่ามีเทนขึ้นมาแทนนะครับเพราะว่าเขาขาดออกซิเจนนะฮะเขาผลิตก๊าซมีเทนขึ้นมาแทนบังเอิญเจ้ามีเทนเนี้ยมันเป็นพลังงานนะครับมันเป็นก๊าซเชื้อเพลิงนะฮะในมุมของพวกเรานักวิจัยหรือผู้ใช้พลังงานเนี่ยก็ก็มองว่าเราก็เร่งรัดเอากระบวนการเหล่านี้มาใช้ประโยชน์จำกัด
อืม
การหมักย่อยของสารอินทรีย์ทั้งหลายให้มันอยู่ในกระบวนการไร้อากาศเสียนะครับดังนั้นผลลัพธ์ที่จะออกมาก็เป็นเป็นก๊าซมีเทนที่เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะแล้วพอเราต้องเอามาทำเป็นพลังงานเนี่ยค่ะมีกระบวนการการทำงานยังไงบ้าง
ครับ ในการหมักย่อยตามธรรมชาติเนี่ยเขาจะได้ก๊าซมีเทนมาอยู่แล้วนะฮะเป็นเป็นซึ่งมันจุดไฟได้ติดอยู่แล้วนะครับเป็นเป็นเชื้อเพลิงอยู่แล้วแต่ว่าในกระบวนการที่นำไปใช้จริงๆก็จะต้องมีการทำความสะอาดเพิ่มเติมนะครับ
อืมค่ะ
ลำดับแรกเลยก็คือต้องจำกัดพื้นที่เพื่อกักเก็บไอมีเทนที่เขาผลิตมาให้ได้นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าไปออกแบบระบบหมักให้มีขนาดใหญ่พอ สำหรับยกตัวอย่างเช่นมูลสุฟาร์มสุกรขนาดเล็กกลางใหญ่ก็ไปออกแบบระบบให้มันมีขนาดเล็กกลางใหญ่ นะครับให้มันเพียงพอกับการที่มูลสุกรจะถูกชำระล้างมาต่อวัน
อืม
เข้าไปในระบบได้ทุกวันเป็นระยะเวลาเพียงพอที่แบคทีเรียทำงานนะครับ
ค่ะ
พอมันใหญ่พอนะครับเราก็เก็บก๊าซไว้ในใน ถังบรรจุที่มีขนาดเพียงพอเราก็ทยอยดูดไปใช้
อืม
นะครับก่อนที่จะดูดไปใช้ก็ต้องทำความสะอาดก่อนเพราะว่าในกระบวนการหมักย่อยธรรมชาติก็จะมีสารปะปนเปื้อนอะไรมากมายทั้งฝุ่นทั้งกรดทั้งอะไรต่างๆซึ่งมันมันไม่เป็นมิตรกับเครื่องจักรนะครับก็จะมีผ่านกระบวนการทำความสะอาดก๊าซ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นก๊าซที่สะอาดจะเอาไปทำอะไรก็ง่ายละเช่นไปเติมเครื่องจักรที่ที่ผลิตไฟฟ้าได้
อืม
ไปเติมเครื่องเผาไหม้ที่ให้ความร้อนได้ให้ให้ไอน้ำไปใช้ในกระบวนการต่างหรือแม้แต่ทำความสะอาดแล้วแล้วกรองให้บริสุทธิ์มากขึ้นแล้วก็ไปเติมรถยนต์ก็ได้
ค่ะแต่การทำงานวิจัยในด้านนี้นี่ต้องอาศัยองค์ความรู้ศาสตร์ที่หลากหลายที่เรียกว่าสหศึกษาด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนเลยครับเอ่อ จริงๆในงานวิศวกรรมทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะเรื่องพลังงานนะเป็นเป็นจำเป็นต้องบูรณาการ
ค่ะ
ในในทุกๆด้าน ในในมุมของระบบก๊าซชีวภาพเนี้ยนะครับเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมาจากเกษตร นะฮะภาคเกษตรภาคปศุสัตว์นะครับจริงๆมันมาจากภาคเกษตรที่เป็นเป็นพืชไร่
อืม
ว่าปลูกอะไรให้สัตว์กิน
ค่ะ
แล้วของที่ออกมาจากมูลสัตว์มันมีองค์ประกอบใด องค์ประกอบเนี้ยมันสามารถไปย่อยสลายวิทยาศาสตร์มาละนะครับใช้แบคทีเรียใด
อืม
นะครับแล้วจะออกแบบบ้านของแบคทีเรียก็คือระบบหมักย่อยใดวิศวกรรมมาละ นะครับจะกักเก็บ กักเก็บและใช้ใช้วัสดุใดในการกักเก็บวิทยาศาสตร์มาอีกละ นะครับแล้วเราจะอยู่ให้เป็นมิตรกับชุมชนได้อย่างไร รัฐศาสตร์มาละนะครับ
อืม
สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าต้องมีทีมงานที่เข้มแข็ง
ค่ะ
นะฮะในในการในการนำผลงานวิจัยพวกนี้ไปไปต่อยอดไปไปขยายผลมันมันไม่ใช่แค่วิศวะไม่ใช่แค่วิทยาศาสตร์นะฮะมันมันมีสาขาหลากหลายที่เรามองไม่เห็น
อืม
ลามไปกว่านั้นอีกก็เป็นเรื่องของการให้นโยบายระดับประเทศว่าถ้าประเทศจะเอา มันก็ต้องเป็นเชิงนโยบายรัฐศาสนศาสตร์อะไรมาอีกนะครับก็ก็ต้องมีเครือข่ายหลากหลายมากมายนะครับและที่ต้องทำงานร่วมกันสอดคล้องร่วมกันได้นะฮะ
อืม อืม แล้วในส่วนของอาจารย์พฤกษ์เป็นส่วนไหนของงานในด้านนี้คะ
ครับเงินผมเองเนี่ยมีพื้นฐานเป็นวิศวกรรมวิศวกรรมศาสตร์วิศวกรรมเครื่องกลนะครับทุกวันนี้ก็ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลเครื่องกลด้วย
ค่ะ
นะฮะ เราก็มาดูในส่วนของฝั่งเทคนิคเป็นหลักก็คือตั้งแต่ได้ก๊าซมาละนะครับท่อทางวัสดุที่มาจัดเก็บการทำความสะอาดและการนำไปใช้ประโยชน์ในเครื่องจักรต่างๆอันนี้ก็เป็นความเชี่ยวชาญของเรา
อืม
แต่แน่นอนต้องมีต้องมีทีมงานอื่นๆนะครับทั้งวิศวกรรมโยธาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วก็ ส่วนอื่นๆมาเกี่ยวข้องโยงใยกันอยู่เพื่อให้งานสำเร็จได้นะครับ
อืม แล้วในปัจจุบันนี้ขั้นตอนของการทำงานวิจัยพัฒนาไปถึงจุดไหนคะอาจารย์
ครับ ตอนนี้เนี่ยประเทศไทยจริงๆถือว่าถือว่าเข้มแข็งมากในในวิทยาการตรงนี้นะฮะ รวมทั้งพลังงานทดแทนอื่นๆด้วยนะครับแต่ในส่วนของพลังงานชีวภาพแบบนี้เนี่ยประเทศไทยเรียกว่า ก้าวนำเพื่อนบ้านในในภูมิภาคอาเซียนไปเยอะเป็นเวลาประมาณสิบกว่าปีที่เรามี
อืม
เพื่อนบ้านเพิ่งจะเริ่มคิดในเวลานี้แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะตามเราไม่ทันนะครับ
ค่ะ อืม
ประเทศไทยถือว่าถือว่าโชคดีนะฮะตอนนี้เนี่ย ระบบของเสียปศุสัตว์ทั้งหมด มันทุกคนรู้เกษตรกรไทยเนี่ยรู้จักระบบไบโอแก๊สหรือก๊าซชีวภาพแล้วว่ามันบำบัดน้ำเสียเขาได้มันช่วยแบ่งเบาภาระด้านพลังงานเขาได้ ระบบน้ำเสียของเสียของเกษตรอุตสาหกรรมทั้งหมดเช่น โรงหีบน้ำมันปาล์มโรงงานแป้งมันโรงงานเอทานอลโรงงานแปรรูปอาหารต่างๆทุกวันนี้ทุกคนรู้แล้วว่าไบโอแก๊สมีประโยชน์และใช้อยู่แล้วเรียกว่าเป็น
อืม
common practice ของประเทศแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิทยาการของเราพัฒนามาพอสมควร ประเทศไทยจะก้าวไปไหนต่อ ตอนนี้ก็คือก้าวไปสู่ระบบที่เรียกว่าการผลิตไฟฟ้ากลับเข้าสู่เข้าสู่ส่วนกลาง เข้าสู่การไฟฟ้า
อืม
ให้บริหารจัดการได้ และเป็นพลังงานทดแทนที่พึ่งพาได้ เพื่อไปลดไปลดการใช้พลังงานหลักเช่นพลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินจากก๊าซอะไรต่างๆ
อืม
ที่เป็นพลังงานปิโตรเลียม ตอนนี้เป็นงานวิจัยที่กำลังต้องไป การใช้ก๊าซในรูปแบบอื่นๆ เช่น การใช้ก๊าซสำหรับยานยนต์ ก็เป็นอีกทิศทางหนึ่งที่ที่ต้องไปและกำลังจะไปประเทศไทยต้องกำลังก้าวไป
อืม ค่ะ
เพราะว่าประเทศไทยนำเข้าน้ำมัน นำเข้าก๊าซมา มาตลอดชีวิตเท่าที่เรารู้จักรู้รู้รู้จำความได้นะฮะ
อืม อืม
ถ้าอยู่ดีๆเราบอกว่าหลังบ้านเรามันผลิตก๊าซให้เติมรถยนต์เราได้
อืม
เราจะคิดยังไงนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมองไปข้างหน้าในลักษณะแบบนี้ว่าประเทศไทยต้องต้องการของแบบนี้ที่ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
แสดงว่าในอนาคตเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้ไบโอแก๊สในยานพาหนะของเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆวันนี้ใช้แล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปดูด้วยนะครับ
ค่ะ
มช.เองก็เป็นเป็นมหาวิทยาลัยแรกที่ที่นำเทคโนโลยีนี้มาใช้นะฮะ แล้วก็เติมเติมกับรถบัสมหาวิทยาลัยที่ที่วิ่งรับส่งนักศึกษาอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ จริงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองเนี่ยเป็นเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นเรื่อง มีมีนโยบายเรื่อง Green and Clean University อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ วงจรนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้น ในอนาคตก็จะมีโรงคัดแยกขยะที่เอาขยะอินทรีย์มาผลิตก๊าซมาผลิตมาผลิตเป็นเป็นเชื้อเพลิงยานยนต์
อืม
ร่วมกันเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตก็จะไม่แปลกถ้าจะเห็นบนถนน สายไกลๆนะครับ ที่ไกลจากท่อส่งก๊าซธรรมชาติ
อืม
แล้วอยู่ดีก็มีปั๊มก๊าซธรรมชาติ ชีวภาพขึ้นมา
อืม
นะครับ เติมรถยนต์ได้นะครับ
ค่ะ
สามารถขายขายให้รถยนต์ที่เติมก๊าซธรรมชาติได้
อืม อืม
นะครับ ก็จะไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วท่านผู้ชมก็ก็ก็คงจะได้เห็นในเวลาอันอันไม่นานนะครับ
ค่ะ ก็จะกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวัน
มันจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตครับแน่นอน
ของเรา ค่ะ อยากจะให้อาจารย์อธิบายเพิ่มเติมในตัวของ CBG ใช่ไหมคะ
ครับ
มันเป็นยังไงคะ
ครับ CBG จริงๆย่อมาจาก Compressed Biomethane Gas นะครับ CBG นะฮะ จริงๆมันก็คือการเอาไอ้ก๊าซชีวภาพเมื่อสักครู่นี้มาปรับปรุงคุณภาพ
ค่ะ
สองชั้น สามชั้น เพื่อให้มีความบริสุทธิ์มากเทียบเท่ากับก๊าซธรรมชาติที่ขุดขึ้นมาจากอ่าวไทยก็ตามประเทศพม่าก็ตามมาเลเซียก็ตามที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้
อื ม ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีคุณสมบัติใกล้เคียงเทียบเคียงกับ ก๊าซที่เติมรถยนต์ในปั๊มที่เรียกว่า เอ็น จี วี
อืม
นะครับ เป็นก๊าซเดียวกัน
อืม
เมื่อมันเป็นก๊าซเดียวกันแล้วเนี่ย มันก็ย่อมจะเติมรถยนต์ได้ โดยที่รถยนต์ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติอยู่ก็สามารถใช้ได้เลยโดยไม่ต้องไม่ต้องปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ
อืม ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วกลับมาเจาะลึกถึงเส้นทางการเป็นนักวิจัยของอาจารย์พฤกษ์กันต่อในช่วงหน้าค่ะ กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงที่สองนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพฤกษ์ อักกรังสีนะคะในช่วงนี้อยากจะให้อาจารย์เล่าถึงก้าวแรกของการเข้ามาจับงานวิจัยทางด้านของไบโอแก๊สอะค่ะได้ยังไงคะอาจารย์
ครับ ก็ต้องเรียกว่าเป็น เป็นโชคส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสที่เปิดกว้างขึ้นมาในอีกส่วนหนึ่งนะครับ อย่างที่เรียนเมื่อช่วงที่แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยมีมีความตื่นตัวในเรื่องพลังงานทดแทนมากในช่วงระยะเวลา
ค่ะ
สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่ผมกลับมาได้เริ่มรับใช้มอชอใหม่ๆ ก็คือ ประมาณ เก้า ปี สิบ ปีที่แล้วนะฮะ เอ่อ ก็มีโครงการโครงการวิจัยก๊าซชีวภาพอยู่แล้วในในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ เอ่อ เราก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานในในโครงการนี้ผ่านทาง คณะวิศวกรรมศาสตร์นะฮะเป็น
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เอ่อ ที่ผ่านมาถึงแม้ ถึงแม้พื้นฐานในการไปศึกษามาพื้นฐานของเราเป็นวิศวกรรมเครื่องกล ซึ่งมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่
อืม
แต่ไม่ตรงซะทีเดียวหรอกกับ
อืมค่ะ
กับหัวข้อที่ทำ
ค่ะ
วิทยานิพนธ์ปริญญาเอกอะไรต่างๆ ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยก็ว่าได้
อืม
นะครับ ก็ ก็ยังถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ของชีวิต แล้วเราก็ลองมาแตะต้องมันดูนะครับก็
อืม
ก็ ก็มีปัญหาในช่วงแรกๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ด้วยความพยายามด้วยความเข้มแข็งของ ของการจัดการองค์ขององค์ความรู้ที่มีอยู่เดิมในกลุ่มวิจัยเดิม
อืม
ทำให้เราสามารถก้าว ก้าวมาอยู่ใน ใน ในเลเวลที่ ที่สามารถทำวิจัยต่อยอดไปได้
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ จริงๆมันก็เป็น เป็นโอกาสที่มันเปิดณช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้พูดคุยถึงนักวิจัยรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
โอกาสมันอาจจะไม่ได้เปิดในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญ
ค่ะ
นะครับ มันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละว่ากล้าหรือเปล่า
อืม อืม
นะครับ ที่จะข้ามสิ่งที่เรียกว่า comfort zone เราออกไป
อืม
นะฮะ เราก็ไป ไปลองจับต้องสิ่งใหม่บางครั้งตอนเริ่มต้นมันคงจะลำบากพอสมควรนะฮะ ต้องไปเรียนรู้อะไรอีกมากมาย แต่ว่า เอ่อ สุดท้ายถ้าเราเชื่อมั่นว่ามันทำได้มันก็ทำได้ครับนะฮะ
ค่ะแล้วในช่วงแรกที่เจอกับความท้าทายที่ต้องมาทำงานวิจัยที่มันไม่ใช่พื้นฐานความรู้ของเราอาจารย์จัดการกับขั้นตอนตรงนั้นยังไงบ้างคะ
ครับ เอา เอา literature มาตั้งข้างซ้าย เอา textbook มาตั้งข้างขวา
อืม
นะครับ แล้วก็ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกครับ ช่วยตัวเองนะฮะต้องช่วยตัวเองในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อย่างที่เรียนว่าความโชคดีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คือมีระบบบริหารจัดการองค์ความรู้ที่ดีอยู่ ดังนั้นในการเอา เอาเรื่องราวของของโปรเจกต์ทางวิศวกรรมมามาทำความเข้าใจทำให้เรา
อืม
ทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบทเรียนที่เกิดขึ้นเดิมมันที่นอกเหนือจากตำรานอกเหนือจาก literature มันมีอะไรบ้างนะครับ มันก็ช่วยอะไรเราเราได้มาก แต่ในในจุดเริ่มต้นของการมาสู่วงการเนี้ยวงการที่เรียกว่าจุลชีววิทยา
ค่ะ
กับวิศวกรเครื่องกลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่ท้าทายเหลือเกิน
อืม
นะครับท้าทายเหลือเกิน ในวันนี้เองผมก็คงเรียกตัวเองว่าผู้เชี่ยวชาญด้านจุลชีววิทยาไม่ได้นะครับแต่แต่ก็พอเข้าใจมันบ้างว่าว่าทั้งหมดทั้งปวงมันจะต้องทำงานอย่างไรนะฮะ
ค่ะ อืมเราต้องมีวิธีการวางแผนการทำงานยังไงให้ประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ได้ค่ะ
ครับ เอ่อจริงๆแผนเนี่ยผมผมต้องเรียนว่าอย่างนี้ว่าทุกอย่างต้องมีต้องมีทีม ต้องมีทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิจัยสมัยใหม่ที่ที่ไม่ใช่วิจัยเชิงลึกหรือ pure science ที่ที่ที่ทำอยู่คนเดียวนั่งทำคนเดียวในห้องแลบได้เนี่ยงานวิจัยเชิงบูรณาการเชิง implement เชิงแอปพลิเคชันเนี่ยมันบูรณาการกับคนมากๆหลายๆ คนจริงๆนะครับแล้วก็ปัญหาที่ส่วนใหญ่ที่เกิดมันคือปัญหากับคน
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยแล้วทีมเข้มแข็ง นะครับโอกาสประสบความสำเร็จมีสูง เพราะว่าโจทย์วิจัยจะไม่ใช่สิ่งอะไรที่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกมันมันเคยมีมาแล้ว
ค่ะ
ทำอย่างไรให้มันเหมาะสมกับบริบทของปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าเราในประเทศเรา หรือในในปัจจุบันที่ทำวิจัยอยู่ก็คือในภาคพื้นอาเซียนเนี่ยเขาเจอปัญหาอะไรแล้วแล้วแล้วงาน งานวิจัยใดที่มันไปตอบตอบปัญหาให้เขา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ขอให้มีทีมที่ดีมีระบบบริหารจัดการองค์ความรู้ที่ดีนะฮะผมเชื่อว่าสอง สองปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหลัก แล้วก็แน่นอนโอกาสต้องเปิด ซึ่งหมายความว่าเรียนตรงๆก็คือเงินทุนต้องมี นะครับ ก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากจากภาครัฐ นะฮะ ภาครัฐอาจจะอาจจะมีมีนโยบาย หลากหลาย พวกเราอาจต้องนักวิจัยต่างๆก็คงคงต้องไปดูว่าเอ๊ะงานวิจัยของเราที่เกี่ยวข้องกับเรามันไปแตะต้องกับนโยบายหลัก ของรัฐ ตอนนี้พูดกันบ่อยๆ
อืม
คือ super cluster
ค่ะ
ไปแตะต้องตรงไหนได้บ้าง เราอาจจะต้องปรับตัวเข้าไปหา เพราะนั่นคือสิ่งที่รัฐ หรือพูดง่ายๆว่าแหล่งทุนต้องการ
อืม
นะครับ ก็ก็ต้องขวนขวายลักษณะนี้ออกไป
ค่ะ ค่ะผ่านการทำงานมาค่อนข้างยาวนานเนี่ยค่ะอาจารย์ทิศทางในอนาคตของการทำงานวิจัยของอาจารย์พฤกษ์แล้วก็ของสถาบันวิจัยพัฒนาพลังงานนครพิงค์เป็นยังไงคะ
ครับ ขออนุญาต เรียนในมุมของสถาบันก็แล้วกันนะครับ เพราะยังไงผมก็ต้องผูกติดอยู่กับสถาบันนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนของสถาบันเองเนี่ยจริงๆมีหลักคิดอยู่ข้อใหญ่ๆอยู่ข้อเดียวก็คือวิจัยแล้ว แล้วต้องตอบได้ว่าให้ใคร ใครใช้ เกิดประโยชน์อย่างไร เกิด Impact อย่างไร
อืม
ก่อนจะตัดสินใจทำ
ค่ะ
นะ หลายๆท่านนักวิจัยหลายๆท่านรวมทั้งตัวผมเองด้วยสมัยก่อน ก็ติดบ่วงที่เรียกว่า comfort zone ตัวเอง
อืม
อยากทำวิจัยในสิ่งที่ฉันฉันเข้าใจมัน
อืม
ฉันเก่ง
ค่ะ
แต่เราลืมถามตัวเองว่า เอ๊ะ เขา เขาอยากได้ ประชาชนอยากได้ไหม รัฐบาล รัฐบาลอยากได้ไหม ชุมชนอยากได้ไหม อุตสาหกรรมอยากได้ไหม มันขยายผลได้ไหม พอไม่ได้ถาม มัน มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิจัยแล้วอยู่บนหิ้งเยอะ
อืม
นะครับ ที่สถาบันนี้ไม่มีหิ้ง <laughs> วิจัยแล้วไปตั้งข้างหน้า
ค่ะ
ต้องมีคนมาหยิบไป
อืม
นะฮะ ต้องมีคนมาหยิบไปใช้ ต้องไปตั้งข้างหน้านะครับ เอ่อ ก็เป็นหลักคิดของสถาบัน ดังนั้นเนี่ย การความใกล้ชิดของสถาบันกับภาคอุตสาหกรรมจะมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพื่อรับโจทย์ต่างๆเข้ามา รวมทั้งในบางครั้งก็รับทุนด้วยนะครับ แต่ถ้าโจทย์เป็นโจทย์ที่ใหญ่ เป็นโจทย์ที่ตอบ ตอบระดับนโยบาย ก็ ก็ต้องไปขอทุนภาครัฐบอกว่านี่เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับประเทศนะครับ เมื่อเราตอบคำถามนี้ได้ ทุนมันจะไม่ใช่ปัญหา
อืม
ทุนเขา เขา เขาเจอสิ่งที่เขาต้องการ เขาเขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ ก็เป็นหลักคิดของสถาบันที่ ที่ทำงานวิจัยมาตลอด พอมันตอบคำถามแรกเมื่อกี้นี้ได้ สิ่งที่ตามมาคือ คือนวัตกรรมครับ เพราะว่าพองานวิจัยเสร็จแล้วมันก็ต้องค้นหาสิ่ง product ผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งที่ ที่มันเอาออกไปแตะต้องกับภาคอุตสาหกรรมที่เขาเอาไปใช้ต่อได้
อืม
นะครับ เมื่อมันเกิดไซเคิลเหล่านี้นะฮะ พอมันเกิดนวัตกรรมมันก็จะเกิดจะเรียกว่าผลตอบแทนก็ได้ licensing fee เอ่อ หรือ หรือค่าใช้เทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งมันเป็น เป็น income เป็นรายได้กลับมาที่สถาบัน สถาบันก็เอาเงินตรงเนี้ยไปวิจัยนวัตกรรมตัวต่อไปนะครับ มันก็เกิดวงจรที่มัน มันหมุนเวียนไปข้างหน้า แล้วมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะถ้าจะให้ฝากถึงนักวิจัยรุ่นใหม่ค่ะที่อาจจะต้องเจอความท้าทายแบบที่อาจารย์เจอในช่วงแรกของการทำงานเนี่ยค่ะอยากจะให้แนะนำนิดนึงค่ะ
ครับ ก็มี มีเหตุการณ์ที่ผม ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะฮะ
ค่ะ
เอ่อ ตอนผมมาใหม่ๆ อยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล ผมก็ไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรมั่งนอกจากไปสอนตามเวลานะครับ
อืม
ยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ว่าผมก็เดินเข้าไปที่ห้องหัวหน้าภาควิชา ผมบอกแกว่าผมทำงานไม่คุ้มเงินเดือน หาอะไรให้ทำหน่อย หลังจากนั้นมาโอกาสมันเปิดกว้าง เพราะว่าอะไรอะไรแกก็จะชี้มานะครับ
อืม
ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นเรื่องดีสำหรับชีวิต ก็ ก็อยากจะบอกน้องๆครับว่า ว่า เอ๊ะ บางทีโอกาสมัน มันก็ต้อง ก็ต้องไปหามานะครับ ก็ต้องไปขวนขวายหามา แล้วก็อย่าไปกลัวเวลาจะข้ามเส้น ข้ามเส้น boundary comfort zone ของเราออกไปเนี่ย
อืม
อย่าไปกลัวฮะ อย่าไปบอกว่าผม ผมคงพูดได้แหละว่าผมไม่เชี่ยวชาญ แต่ผมจะพยายาม มันต้องจบประโยคว่าผมจะพยายาม
อืม
นะฮะ แล้ว แล้วมันก็เกิดโอกาสอะไรข้างหน้าที่ ที่เราไม่ ไม่คาดฝัน ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่คาดฝัน แต่มันก็เกิดนะครับ แล้วถ้าเราทำสำเร็จมีทีมงานที่ดี มัน มันจะมีสิ่งที่ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แล้วมันเกิดประโยชน์กับภาพใหญ่ของภาคประชาสังคม ภาคภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคธุรกิจจริงๆนะฮะแล้วแล้วมันก็ช่วยขับเคลื่อนประเทศได้จริงๆ เราจะภูมิใจแค่ไหนถ้างานของเรามันมันมีส่วนในการขับเคลื่อนจากนโยบายก็ตามเศรษฐกิจก็ตามนะฮะหรือหรือช่วยในเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ตามในในลักษณะงานแบบเนี้ยนะฮะก็ก็ฝากน้องๆไว้อะครับว่าว่าอย่าได้ยอมแพ้นะครับ อย่าได้เซ็ง อย่าได้บ่นแต่คนอื่น ขอให้กลับมาดูตัวเองว่าจริงๆเรามีศักยภาพมากกว่าที่เราคิด
ค่ะ อืม
แล้วก็ขวนขวายหาโอกาสไปแตะต้องกับกับโอกาสไว้เยอะๆนะครับ
อืม
แล้วแล้วชีวิตจะดีขึ้น
ค่ะ
แน่นอนนะครับ
ค่ะวันนี้เราได้เห็นตัวอย่างของการก้าวข้ามข้อจำกัดของงานวิจัยนะคะแล้วก็สามารถขยายกรอบความรู้ไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพฤกษ์ อักกะรังสีที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะสำหรับวันนี้รายการ CMU Research Idol ของเราก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการผ่านทางช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้นะคะในครั้งหน้ารายการของเราจะพาไปพบกับประเด็นร้อนในระดับภูมิภาคอาเซียนกับเรื่องราวของ เอ อี ซี แต่จะเป็นในมิติใดนั้นต้องติดตามกันในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนางสาวรัฐโรจิตพนาต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ